ขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะให้ขอบคุณ Chaeeun ค่ะกับคุณ Zyne Pop ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
Chaeeun ค่ะ
ซีนป๊อปค่ะ
ก็สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองกับ เหมือนฝากผลงานหรือว่าวันนี้มาทำอะไรมีบูธอะไรพวกนี้สามารถพูดได้เต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ Zyne Pop นะคะ หรือว่าซีนก็ได้ค่ะ วันนี้ซีนอยู่บูธตรงฝั่งนู้นนะคะ สามารถมาถ่าย two shot ด้วยกันได้ แล้วก็ซีนจะมีเป็น A4 แล้วก็ photo set ขายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ Chaeeun นะคะ Chaeeun โกโก้ค่ะ บูธ Chaeeun วันนี้จะอยู่ฝั่งข้างๆน้องซีนเลยค่ะ ก็สามารถแวะไปดูได้นะคะ มีทั้ง two shot แล้วก็มี photo set และ A4 ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะก็สามารถแวะไปหาทั้งสองสาวนะคะที่บูธได้เลยนะคะไปอุดหนุนกันได้แต่ว่าก่อนอื่นนะคะในเมื่อมาเยือนเวทีของเราแล้วในวันนี้ เราก็มีเกมนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกมง่ายๆมาเพื่อแบบว่าเล่นกับแฟนคลับที่อยู่หน้าเวทีของเรานั่นเองค่ะบอกเลยว่าโอ้โหทีมงานอันนี้ทีมงานเป็นคนคิดมานะอันนี้ MC ไม่เกี่ยวนะเป็นเกมเราเริ่มที่เกมแรกกันก่อนเลยเกมง่ายแบบง่ายมาก
ง่ายจริงใช่ไหมคะ
โอ้ยง่ายจริงๆค่ะง่ายจริงๆก็คือเกมทายซิฉันอารมณ์ไหน
โอเคค่ะ
งงกันหมดเลยตอนแรกอ่านตอนแรกก็งงเหมือนกันก็คือเราจะมีเป็นโจทย์นะคะซึ่งเราจะมีเป็นน้องสุดหล่อของเรานะคะเป็นทางสตาฟนะคะถือโหล มหัศจรรย์ขึ้นมา ในนั้นก็จะมีเป็นฉลากนะคะซึ่งจะมีเป็นตัวหน้าอีโมจิ ให้ทั้งสองท่านนะคะจับขึ้นมาและให้ทำหน้าตาให้เหมือนหรือว่าทำท่าทางก็ได้ให้เหมือนกับอีโมจิที่จับขึ้นมาแล้วก็ให้กับเพื่อนๆข้างล่างนะคะทายกันว่า เกสของเรานั้นกำลังอยู่ที่อารมณ์ไหน เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ยากคอยสังเกตท่าทางกับสังเกตสีหน้าของเกสเราให้ดีๆเริ่มจากใครก่อนดีเอ่ย
ว้าวเราต้องเริ่มก่อนเลยเหรอ
โอ้ บอกเลยไม่ยากไม่ยากค่ะไหนไหนไหนดูซิไหนดูซิ อะไรเอ่ย โอ้โห อันนี้คือจะทำหน้าหรือว่าจะทำท่าทางอันนี้ได้หมดเลยนะคะ คิดว่าจะทำยังไงดีเอ่ยอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมก็ได้ค่ะเหมือนรู้สึกเหมือนโดนเหมือนบังคับเขาอะ โอเคพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะสามารถแสดงได้เลยค่ะ
<laughs> พอดูออกกันไหมคะ ไม่ใช่2 โมง ได้ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมข้างล่างนี่ได้ไหมเนี่ยข้างล่างมองขึ้นมาแบบเอ๊ะอะไรนะ ได้ไหมได้ไหมลองทายมาซิลองทายมาซิ อะไรนะอะไรนะ สงสัย
สงสัย
สงสัยเป็นคำตอบที่
ที่
ถูก
ถูกต้องค่ะ
ต้อง รู้ได้อย่างไร อ๋อทำท่านี้ โอ้ โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้คุณ Chaeeun ลองบ้างแล้วกัน ไหนดูซิ มันจะมีอะไรยากๆไหมนะ ทีมงานเราจะแกล้งเกสเราหรือเปล่านะ โอ้โห
ยากมาก อุ้ย character ตรงข้ามกับ Chaeeun เลยค่ะ
อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่
กำลังอย่างนี้ค่ะน้ำแบบ
กำลังอะไร กำลังมาแวะๆเลย นี่คืออารมณ์อะไร โอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดเลย
โกรธโมโหอารมณ์ร้อน
อ่ะทีมงานบอกพี่คะขอพูดใส่ไมค์หน่อย เอาใหม่สิเมื่อกี้พูดว่ายังไงนะ
โกรธโมโหอารมณ์ร้อนครับ
โกรธโมโหอารมณ์ร้อน โอ้โห เขามาแบบดักทางทุกอย่างเลยซึ่งนั่นเป็นคำตอบที่
ผิด
ถูก เธอฉันยังไม่ทันพูดอะไรเลยเธอบอกผิดได้ยังไงถูกต้องนะคะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นโกรธโมโหอารมณ์ร้อน คือเขาพูดจากทางเราหมดเลยนะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราถัดมาเราจะ ให้ทางคุณสิป๊อปจับต่อเลย
เอออย่าเป็นยากๆนะ
ได้อะไรได้อะไร
อ่า
อันนี้น่าจะไม่ยากมั้ง เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรคืออะไร เมื่อนาย แบบ ขออีกสักหนึ่งคำนิยามได้ไหม เฮ้ยทีมงานวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ให้ใครให้ใคร คือทีมงานเราวิ่งไปแล้วนะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเขาจะบอกว่าอ้าวผมเหรอ เขากำลังทำท่าทางอะไร
เบื่อ
เบื่อ
เบื่อท้อใจครับ
เบื่อท้อ โอเคค่ะ เมื่อกี้ข้างหน้าก็บอกเบื่อเหมือนกัน ข้างหลังก็บอกเบื่อ แต่ข้างหลังมีท้อใจมาด้วย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอเค
ครับ
บอกแล้วไม่ยากเห็นไหม เกสเราแสดงออกเก่งขนาดนี้ เดี๋ยวต่อไปให้คุณ Chaeeun ตับต่อเลยนะคะ ไหนดูซิจะได้เป็น อารมณ์ไหนกันนะ ตอนนี้ฉันจะเป็นอารมณ์ไหนแล้วนะ โอ้โห ยังไงดีนะอันนี้
เชิญเพิ่มกติกาได้ไหมคะ
อ่ะ
ใครอยากตอบยกมือขึ้น
โอ
<laughs> โอเครอบนี้ใครตอบได้เชิญมีรางวัลให้
้ได้ อุ้ยอันนี้นอกรอบนะ อันนี้นอกรอบเลยนะ
ไม่นอกรอบค่ะให้ได้เลย
ให้ได้เลยให้ได้เลยนะหน้าเวทีตอนนี้เลย
ใช่ ค่ะค่ะอยู่นี่
อุ้ยมีการแอบซ่อนไว้ด้วยนะ
ค่ะ
โอเครอบนี้พิเศษนะคะใครตอบได้ให้ยกมือสตาฟช่วยดูด้วยนะคะโอเคนะอ่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะแสดงได้เลยค่ะ ท่าอะไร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 อ่ะสตาฟมาแล้วใครคนไหนคนไหน
ยิ้มปลื้มปิติครับ
ยิ้มปลื้มปิติ ยังไม่ใกล้เคียงนะคะ อ่ะข้างหลังข้างหลังเนี่ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคุณพี่คะยกมือค้างค่ะยกมือค้างก่อน มันมีอะไรมากกว่านั้นเนี่ยท่าอย่างเงี้ยท่าอย่างเงี้ยมันคืออะไร
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย อันนี้หมายถึงตัวเอง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใกล้เคียงนะคะข้างหน้าข้างหน้าลูกข้างหน้าข้างหน้า เอาแย่งกันเองอะโอ้ นั่งอยู่ด้วยกันเอาแย่งกันเอง
เขินอายป่ะครับ
เขิน เขินอาย
ใช่ป่ะครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวก็ มารับรางวัลกับคุณ Chaeeun นะคะ
นั่งตรงนั้นได้เลยค่ะ
อุ้ยนั่งตรงนั้นได้เลย
<laughs> รางวัลค่ะรางวัลฉันก็คือความภูมิใจค่ะ
เอ้ย โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขอเป็นคุณจีป๊อปต่อนะคะ อันนี้พิเศษนิดนึงค่ะคุณ Chaeeun บอกว่าสงสารคุณ Zyne Pop เหลือเกินเมื่อกี้ที่จับมาขอเป็นนักแสดงร่วมขอเป็นเอ็กต้าได้ไหมคะบอกเลยว่าได้เลยนะคะเต็มที่ได้เลยเพราะว่าอันนี้น่าจะต้องการเอ็กต้าแน่ๆค่ะถ้าพร้อมทั้งสองท่านพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ แสดงได้เลยนะคะ โอ้อุ้ยไปเลยโอ้โห ลงหลังโอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะโอ้ใจเย็นนะ นี่คือท่าอะไรเอ่ยอันนี้เขา ตาตาวิ่งวิ่งวิ่ง ขอดังๆสิ
อ้วกค่ะ
อ้วก เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ นี่ทายถูกเพราะว่ามีเอ็กต้าใช่ไหม เอาโอ้ข้างหน้าบอกอาการออกชัดเจนดีมาก
โอ้ย
ตายแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปขอคุณ Chaeeun นะคะ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเกมแรกของเราเรามี2เกมด้วยกันนะอันนี้เป็นเกมแรก ไหนดูซิข้อสุดท้ายสำหรับเกมแรกของเราจะเป็นอะไร อันนี้คิดว่ายากไหมคะ
ไม่ยากมากค่ะตอบได้แน่นอน
อุ๊ย ง่ายๆเลยใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วนะคะแสดงได้เลยนะคะ
ใช่ นะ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 
เฮ้ยโอ้โหแป๊บนึงนะข้างหน้าไวมากค่ะข้างหน้าไวมากสตาฟมองด้วยเธอโอ้โหเธอ
อ้อนครับ
อ้อน อ้อนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เสียงหัวเราะเขาสะใจมากเลยค่ะตอนนี้โอ้โห เอาไอละดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน โอเคสำหรับเกมแรกนะคะบอกเลยว่าบอกแล้วว่ามันไม่ยากเลยข้างล่างเขาตอบง่ายมาก เพราะว่าเกสของเรานั้นการแสดงเขาดีมากเลยทั้งคู่เรามาที่เกมต่อไปกันเลยดีกว่าเกมนี้สตาฟบอกมาแล้วว่าต้องใช้ความจำนิดหนึ่ง เพราะว่า เรา จะมีเป็นโจทย์รูปภาพนะคะขึ้นมาให้ทั้งสองท่านนะคะ ดูแต่ว่าเรามีจำกัดเวลา1 นาทีจำรายละเอียดภาพที่เราจะเปิดนี้ให้ได้ให้หมดเพราะว่าหลังจากนั้นเราจะมีคำถามทดสอบความทรงจำกัน ให้ทั้งสองท่านตอบแต่ว่าสามารถขอความช่วยเหลือจากคนข้างล่างได้นะคะคนข้างล่างก็สามารถช่วยเกสของเราได้นะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขึ้นภาพได้เลยค่ะทีมงาน เวลาเดินแล้วนะคะตอนนี้เวลาเดินแล้วนะคะ1 นาทีของเรานะคะตอนนี้ถอยหลังแล้วนะคะ50โอ้โห50 กว่าวิแล้วตอนนี้ข้างล่างช่วยกันจำด้วยนะห้ามแอบถ่ายนะเธอ อันนี้ใช้ความทรงจำนะ จำให้ดีๆมีเป็ดกี่ตัวมีนกมีหนูมีตัวโอ้โหตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลย เอาเวลาใกล้หมดแล้วเวลาใกล้หมดแล้ว30 วิสุดท้ายใกล้จะหมดแล้วนะคะจำให้กันดีๆเลยนะคะตอนนี้ข้างล่างก็อย่าลืมนะสามารถช่วยเกสของเราตอบคำถามได้เลยนะเกมทดสอบความจำของเรานะตอนนี้นะคะโอ้โห ภาพที่ทีมงานเลือกมาก็ รายละเอียดเยอะเหลือเกิน15 วิสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการจดจำภาพนี้ ดูซิว่าโอ้โห จะตอบถูกทั้งหมดหรือเปล่านะข้างหน้าของเรากองเชียร์ของเรานั้นจะช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหน2 1 0โอ้โห มาถึงคำถามข้อแรกกันเลยนะคะจากเมื่อกี้ เวลาน้อยไหมคะหรือว่าเวลากำลังดี
น้อยค่ะ
น้อยนะคะ โอเคมาทดสอบความทรงจำกับคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่ากับข้อแรกของเรานะคะเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าผ้าปูโต๊ะในรูปเมื่อกี้สี อะไร ระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูนะคะอันนี้สามารถหันไปถามกับข้างล่างได้เลยนะคะว่าข้างล่างมีใครจำได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้สามารถถามตัวช่วยก็ได้
Chaeeun มัวแต่มองเป็ดกับกระต่าย
ตายละ
ปูโตเสียอะไรนะคะ
พระปูโต๊ะมีใครจำได้ไหมคะว่าสีอะไรอ่ะ
ตอบ เฮ้ยทีมงานคะทีมงานเมื่อกี้มีคนยกค่ะ แล้วเขาจะช่วยเกสของเรานี่เธอวิ่งเร็วสิคุณร้อยเราไปยกค้างไว้ยกค้างไว้เมื่อกี้ใครยก ยกค้างไว้ก่อน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเกสถามช่วยเกสถามอยู่ว่าผ้าปูโต๊ะสีอะไรเมื่อกี้เธอจำได้ไหมว่าสีอะไร
สีชมพูครับ
สีชมพู คิดว่าสีชมพูไหมคะตามที่เขาบอก
ก็คงใช่เลยค่ะ
ใช่แหละค่ะใช่แหละ
ใช่ สีชมพูเนอะโอเคเราเชื่อคนข้างล่าง ผ้าปูโต๊ะสีชมพูใช่หรือไม่ใช่หรือไม่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ ผ้าปูโต๊ะในภาพเมื่อกี้โอ้โห นี่มีรูปให้ดูด้วยสีชมพูพริ้งเลยนะคะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไปที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเธอ เมื่อกี้ทุกคน delete นะคะ delete นะคะ delete delete ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ โอเค สมมุตินะสมมุติว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาคำถามข้อที่2นะคะ มีเป็ดในน้ำกี่ตัว ระหว่าง4ตัวหรือ5ตัวนะคะ น่าจะไม่ยากแล้วนะ
พูดได้ไหมคะ
พูดได้เสมอค่ะสำหรับเกสของเรา
มี
5ตัวนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ นี่ขึ้นภาพเป็ดให้ดูด้วยโอ้โหเป็ดแต่ละตัวมีบางตัวมีโบด้วยนะบางตัวก็แบบเหมือนเป็ด introvert เป็ดสายพันธุ์ไหนนะคะข้างล่างนี่เริ่มสงสัยแล้วนะคะโอเคไปข้อต่อไปนะคะค่อยๆคลิกนะคะข้างล่าง สำหรับข้อต่อไปหมี ถือแก้วน้ำสีอะไรระหว่างสีฟ้า กับสีม่วง เมื่อกี้มันมีหมีด้วยใช่ไหม จำได้แต่เป็ดแล้วตอนนี้ เมื่อกี้มันมีหมีด้วยเนาะ เจอแต่เป็ดข้างล่างบอกผมจำได้แต่เป็ดครับมีใครได้ไหมน้องเสื้อชมพู
ม่วงค่ะ
สีม่วงเกสว่าไงคะคิดว่าม่วงเหมือนกันไหมเอ่ย
คิดว่าม่วงค่ะ
ต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะ
คิดว่า ต้องเชื่อค่ะเพราะว่า จำได้แต่สัตว์เหมือนกัน
จำไม่ได้เลย
จำได้แต่เป็ดเหมือนกันตอนนี้ สีม่วงนะคะเป็นคำตอบที่ได้รับความช่วยเหลือมานะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ สีม่วง แหมมันยืนหันหลังให้ฉันด้วยนะ ไอหมีตัวนี้มันยืนหันหลังให้ฉันด้วยนะเนี่ย หลบกล้องด้วยหลบกล้องข้างล่างบอกหลบกล้องก็ไม่ก็น่าจะใช่นะโอเคไปที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่า มันมียีราฟด้วยเหรอมียีราฟในภาพทั้งหมดกี่ตัวนะคะระหว่าง1ตัวกับ2ตัวนะคะ
อันนี้ซีนคิดว่าซีนจำได้
จำได้ใช่ไหมคะ คิดว่ามีกี่ตัวคะ
หนึ่งตัวใช่ไหมคะ
1 ตัว คำตอบ1ตัวนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ มันมียีราฟด้วยเนาะ มันมียีราฟค่ะในยีราฟของเราหันหลังเหมือนกันนะคะหลบกล้องเหมือนตัวเมื่อกี้นี่เลย โอเคอันนี้จะเป็นคำถามสุดท้ายที่จะทดสอบความทรงจำกันแล้วนะคะคำถามที่5นะคะไปได้เลยจ้า แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคมาคำถามที่5นะคะอันนี้ทดสอบความทรงจำแล้วนะคะครั้งสุดท้ายของเรานะคะ ห่วงยางข้างเรือเป็ดสีอะไรระหว่างฟ้าขาวกับชมพูขาว ห่วงยางข้างเรือเป็ด สีอะไรทั้งสองท่านจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้เลยค่ะพี่ Chaeeun จำได้ไหมคะ
แบบคลับคล้ายคลับคาอะไรประมาณนี้
จำไม่ได้ค่ะเอางี้ดีกว่าใครคิดว่า ฟ้าขาวยกมือขึ้น มีไหมคะอุ้ยมี1 2 3 4 5 6 5 6 6 คน
แล้ว ถ้าเป็น
อ่ะชมพูขาวใครคิดว่าชมพูขาวยกมือขึ้น
โอ้
1 2 3โอ้ จำนวนเยอะมากงั้นฉันขอตอบชมพูขาวค่ะ
ชมพูขาวนะคะโอ้โห เฮ้ยโอ้นี่ชมพูขาวเหมือนข้างหน้านี้ชมพูขาวนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เย้
อุ้ยแสดงว่าคนดูเรานี่ก็ความทรงจำดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเลือกเสียงข้างมาก
ใช่ เลือกเสียงข้างมากนะคะคุณใจอื่นนะโอเคมีภาพเฉลยไหมจ๊ะ ไม่มีเนาะตัวนี้ โอเคค่ะก็อันนี้สำหรับเกมของเราก็จบไปทั้งหมด2เกมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะ ให้ทั้งสองท่านนะคะลงไปพักผ่อนนะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านขายของของตัวเองให้เต็มที่อีกสักรอบหนึ่งพร้อมช่องทางการติดตามนะคะอันนี้สามารถโปรโมทได้เต็มที่เลยนะคะตอนนี้เริ่มจากคุณ Zyne Pop ก่อนก็ได้จ้ะ
ค่ะ Zyne Pop นะคะ ZYNEPOP ค่ะ อยู่ทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram เลย ถ้าหากว่าใครอยากได้ Two Shot Photo Set หรือว่า A4 ของซีนเนี่ย เดินไปหาได้ที่บูธตรงฝั่งทางซ้ายของซีนหรือว่าทางขวาของทุกคนได้เลยค่ะพี่ Chaeeun ได้เลยค่ะ
ก็คือ ซ้ายมือตรงนี้เนอะตรงทางแถวตรงแถว backdrop
ค่ะ ขายเต็มที่เลยใช่ไหมคะทุกคนหยิบมือถือขึ้นมานะคะเรา
ค่ะ
search อันนี้ค่ะ Chaeeun นะคะแล้วก็เดินตามไปบนน้องซีนเลยค่ะเชิญอยู่ข้างๆนั้นนะคะ โอเคค่ะ
อย่าลืมนะคะหยิบมือถือขึ้นมาค่ะพิมพ์
ให้มองหาหน้า
ใช่ค่ะ
ตามได้
ใหญ่ๆ
พิมพ์
เลย
ตรงนั้นนะคะ
เลยค่ะ Chaeeun จุดโกโก้ด้วยนะคะ
อย่าลืมจุดด้วยนะคะอย่าลืมจุด โอเคนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าสามารถไปติดตามทั้งสองท่านได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะครั้งหน้าอุดหนุนกันยัง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วสนใจไปอุดหนุนต่อปะ ใครที่ยังไม่ได้อุดหนุนนะคะก็อย่าลืมกลับไปอุดหนุนกันด้วยนะคะหรือว่าหลังจากที่ guest ของเราลงจากเวทีไปแล้วก็สามารถเดินตาม guest เราไปได้เลยนะคะอันนี้ guest เราพร้อมแบบว่าจะพบเจอเพื่อนๆทุกคนเลยก็ยังไงก็ขอฝาก guest ทั้งสองท่านเอาไว้ด้วยนะคะก็สามารถไปพูดคุยกับทั้งสองท่านได้เลยนะคะก็สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอให้ทั้งสองท่านลงไปพักผ่อนก่อนนะคะก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้งสองท่านอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญลงไปพักผ่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยว staff ช่วยรับ guest หน่อยค่ะ